หวัดดีค่ะหนูรัตค่ะ เท่เลย
Really too sexy.
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ รับงานพิมพ์รับงานพิมพ์เอกสารรับงานพิมพ์เอกสารแล้ว
เลยค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
ไปตายไปตายไปตายในวันที่เดือใครมาว่าหนูไปตายวันที่เดือวันที่เดือไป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 เลยไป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 เลยอย่ามายุ่งทำไม่ชอบคนมาว่ามาเข้ามาแจ้งคนที่มาปลอมภาพภาพมันไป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 แล้วกูโอ๊ยวิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วยเตรียมปืน
จำได้หรือยัง ข้าชื่อรูฮี
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ฟ้าอยู่ในร่างแหวนเพชรเอาไปไม่ได้ไม่มีวันที่จำหรอกรับงานพิมพ์รับงานพิมพ์เอกสารรับงานพิมพ์เอกสารแล้ว พิจิตรโอ๊ยช่วยด้วย พิจิตรโอ๊ยช่วยด้วย ดูพิจิตรดูเป็นผู้หญิงจริงๆจะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
ฉันนั้นเป็นคนสวยสวยสวยและมีเสน่ห์แต่เจ๊เจ๊เจ๊จนผู้ชายเลี้ยวมองฉันนั้นเจ็บเจ็บแทบไม่
อะไรอะ
มีแต่คนตะเตะตั้งแต่ฉันต้องตัก
อะไรอะ
นั่นเจ้วเจ้วขับรถไปคาดเจ้วไม่ว่าต่างตัวอะไรจะไปที่ไหนต้องเจ้วถึงตัว
อะไรอะ
ฉันแต่หน้าเขานอนดึกแต่ตอนเช้าดูแลตัวเองไว้ไหมเขาและใช้ชีวิตให้สุขๆไม่ได้